จุดเริ่มต้นของการทำเกษตร เป็นเกษตรพอเพียงเนาะตอนนี้
ครับ
พี่บวน ได้มีการดำเนินการทำอะไรบ้างครับ
ก็ขั้นแรกก็ จ้างรถไถเขามาดันรอบ
ครับ
สวนดันรอบนา ตอนนั้นก็ไม่มีรถไถเป็นของตัวเอง
ครับ
จ้างเขาดัน 6,000 บาท แล้วก็มาเริ่มปลูกกล้วย แต่เมื่อปีที่แล้วมันร้อนจัดก็เลยเอากล้วยออก ก็ จะเริ่มใหม่ จะเริ่มทำอย่างอื่นตอนนี้ก็ปลูกไม้เศรษฐกิจบ้างแล้ว ไม้เศรษฐกิจบ้าง
ครับ
แต่ก็ มันมาเลี้ยงปลา ผมเลี้ยงทุกปีเลี้ยงทุกปีแต่เลี้ยงพอได้กิน
ครับ
เหลือจากกินก็ ขายบ้างอะไรบ้างค่าหัวอาหาร ก็เลี้ยงกบ
อืม
กบลง2รุ่นนะครับผม นี่ก็รุ่นแรกก็พอจับแล้ว แต่ว่าจะไม่จับว่าจะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ไว้ ปีหน้า จะทำกันจริงจังแต่เริ่มทำมาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่
อันนี้กบเรา เลี้ยงเอาไว้กี่บ่อ
<laughs> ก็ทางนู้น เป็นทำเป็นบ่อเพาะ
ครับ
ก็ลงทางนู้นบ้างทางนี้ก็ บ่อเล็กๆนี่ก็ ใส่กระชังอันนี้ ปลานิลแปลงเพศกับปลาหมอแปลงเพศ อันนั้นก็กระชังนั้นก็ กบตัวใหญ่รุ่นแรกแล้วก็ฝั่งนู้นก็กบตัวเล็กตัวเล็ก เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
อ๋อเลี้ยงแบบ
ครับแบบ
กบนี่คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติอันนี้ก็ปลาดุกอุย
ครับ
ดุกอุยก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ให้
กบ เราซื้อมาตัวเล็กนี่ประมาณ กี่บาทครับ
ดุกอุยนี่ตอนซื้อมา ตัวละ80 ตังค์
อ๋อ
80 ตังค์ครับ80
ตัวเล็ก
ตังค์ซื้อมา500ตัว
ครับ
กบก็ กบตัวละบาทรุ่นใหญ่ตัวละบาท
ครับ
เอามา500ตัว เมื่อวานซืนก็ใส่ฝั่งนู้น200ตัวอันนั้นตัว บาท 50ปลานิลแปลงเพศก็บาท50ปลาหมอแปลงเพศก็บาท 50เพิ่งลงได้2วัน
ครับ ครับ
เพิ่งลงได้2วัน แต่ไอ้ที่ลงโกนก็ เกือบพอจับแล้ว
ครับ
2-3 เดือน
เห็นว่าเลี้ยงกบเนี่ยเราเลี้ยงไปรุ่นหนึ่งแล้วใช่ไหม
เลี้ยงรุ่นหนึ่งแล้วครับผม
รุ่นหนึ่ง ไปกี่ตัวตอนช่วงนั้น
ตอนรุ่นหนึ่งก็เลี้ยงไม่เยอะรวมก็300-400 ตัว ก็พอได้กิน
ครับ
ก็เหลือก็แบ่งขายให้เพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้าง
ครับแต่ตอนนี้ก็คือเอารุ่นที่สองมา
ครับรุ่นที่สองมา
ก็จะเอา
อันนี้ทำเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับผม
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย ครับ
จะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสร็จก็ ทำกับข้าวไป
ครับ
ไอ้ที่ไม่ค่อยสวยเอาคัดเอาที่สวยๆมาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ
ก็เหลือไว้ฝั่งนู้นด้วย
ครับ
ฝั่งบ่อใหญ่ทางนู้น
ปลานี่เราโตหรือยังครับ
ก็เกือบพอจับแล้ว
เราไปดู
พอได้กินแล้วครับผม
เดี๋ยวไปดูปลา ดูได้ใช่ไหมไปดู
ได้เลยครับผม
คุณผู้ชมมาดูปลานะครับ นี่เราก็เลี้ยงแบบในกระชังนะ
อันนี้เลี้ยงข้างนอกเลย
อ๋ออันนี้ข้างนอกอันนี้ข้างนอกนี้จะเป็นปลาดุก
ข้างนอก อุ้ยครับผม
กับปลาดุก
อุ้ย
กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ประมาณ3 เดือน
ครับ
พอจับได้แล้ว
โอ้3 เดือนก็สวยแล้ว
<laughs> ครับ อันนี้โบนี่แหละในกระชังนี้เพิ่งเริ่มแต่ ปลอดภัยก็จะปล่อยธรรมชาติเลย
ครับ อันนี้เอามากี่วันแล้ว
เอามาได้2 วัน
ได้2 วันตั้งแต่อ๋อแสดงว่าตัวเล็ก
ครับผม ตัวเล็ก
ลงขนาดนี้ลงกี่ตัว
อันนี้ลง200 ตัวครับ
โอ้200
ครับ
เป็นปลานิลแปลงเพศ
ปลานิล แปลงเพศกับปลาหมอแปลงเพศ
ครับ
ผม
แล้วก็มาดู กระชังตัวนี้นะครับ
อันนี้จะชัง กบ
อันนี้โอ้โตแล้วเดี๋ยว
อันนี้ตัวนี้โตแล้วครับ
ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ
ครับผมอันนี้โตแล้วตัวนี้
ครับ นี่ก็ กี่เดือนครับตัวนี้
อันนี้กบ3 เดือนครับผม
โอ้3 เดือน
3 เดือนครับ ลงพร้อมๆกันกับปลา
ตัวใหญ่
ครับ3 เดือน ก็พอจับแล้วแต่ยังไม่คัด
ครับ
ต้องคัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
อ๋อแสดงว่าเนี่ยบ่อนี้ก็คือเราจะเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้
เก็บพ่อพันธุ์เพิ่มพันธุ์ไว้เพราะว่าบ่อนี้
ครับ
กบจะเป็นกบสายพันธุ์ กบนาเรา
โอ้
สายพันธุ์กบนาเรามันจะ
ครับ
อร่อย เนื้อไม่ยุ่ยเหมือนไอ้กบพันธุ์ที่เขาพันธุ์จริงๆ
ครับ
อันนี้
อันนี้
เขาจะ
พันธุ์บ้านเราเลย
ผสม กับพันธุ์บ้านเราเลยครับผม ก็พัฒนามาเป็น คือเขาเอาพ่อพันธุ์นาของเรามาผสมกับแม่พันธุ์ทางนี้
อ๋อ
แล้วก็เป็นลูกผสม
ครับ
ทำให้แข็งแรง ต้านโรคได้ดี
โอ้ตัวใหญ่
ครับ ก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
บ่อนี้เรามีกี่ตัวครับ
บ่อนี้ผมลงทั้งหมด500 ตัว
100 ตัว
ครับแต่ก็คงเหลือไม่ถึงหรอกเพราะว่าช่วงที่ผมลงนั้นผมติดไถด้วยติดรถไถ
ครับ
หว่านข้าวก็เลยไม่ค่อยได้ดูแล
แปลว่าตัวนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะ ไม่ค่อยเน้นอาหารสักเท่าไหร่
อ๋อตัวนี้ก็ให้เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับผมให้ กับเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติ
แต่อาหารนี่เขากินอะไรถ้าอยู่ในกระชังแบบนี้
ก็มี เศษต่างๆที่เขากินพอกินได้ครับ เขาก็กินแต่ก็ให้อาหารบ้างแหละ
ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นตัวเมียใช่ไหม
ครับผมก็เป็นตัวเมียแน่นอนตัวใหญ่นี่ครับผม
อืมก็สำหรับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เนี่ยก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย จะให้มันอายุอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าผสมได้ก็ไม่ต่ำกว่า8 เดือน
8 เดือน
ครับ8 เดือน ก็ได้9 เดือน10 เดือนยิ่งดี
ครับ
มันจะได้แข็งแรง
แสดงว่าถ้าเลี้ยงโตเนี่ยเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยไหมครับ
ก็ขายครับ
ครับ
แต่ต้องคัดก่อน
ครับ
ดูก่อน
เขาขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วแต่บางที่นะบางที่เขาก็ขายคู่ละ300บางที่ก็500
ครับ อ๋อแต่
ครับ
ตัวนี้คือเป็นพันธุ์นาเรา
ครับเป็นกบ ผสมนาสม กบนาเรา โครงการผมว่านี่ทำไมตรงนี้ผมว่า จะลง นั่นด้วยลง ปูนาเรานะ
อ๋อ
ครับผมก็กำลัง จะเริ่มทำ
ครับ นี่ปูนา
ครับจะลงปูนาด้วย เพราะว่า
จะเป็นรุ่นเล็ก
อันนี้รุ่นเล็กนะรุ่นเล็กใส่เมื่อวาน
ครับ
ซืนรุ่นเล็กใส่เมื่อวานซืน
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็ก
ครับแต่บ่อนี้มันกว้างก็เลยผมว่าจะลงปูนาด้วย จะหาปูนามาก็ลงให้อยู่ร่วมกันเลย
ครับ
ครับกบกับปูนา ก็คงจะเขาไม่คงไม่ทะเลาะกันหรอกเพราะว่า <laughs> ที่มันกว้าง
โอ้แล้วน้ำเนี่ยเราเอามาจากที่ไหนครับ
<laughs> น้ำนี่น้ำฝนมาเลย
น้ำฝน
ครับน้ำฝน
เคยแห้งไหม
ก็ เมื่อเดือนที่แล้วก็แห้งนะแต่นี่มาลง 2-3 วันนี้ก็พอมีน้ำ
ครับ
ครับแต่ถ้าหมดก็จะปั๊มน้ำ ในบ่อใหญ่ทางโน้นขึ้นมา ก็ต่อสายมาแล้ว
ครับ
ครับ
นี่เรา เดี๋ยวไปซื้อพันธุ์ซื้อลูกกบเข้ามาเนาะ
ซื้อลูกกบเข้ามาตัวละบาท50
ครับก็จะบาท50นี่ก็ขนาดนี้เลยใช่ไหม
ครับบาท50ขนาดนี้เลย
ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ
เขายาก
ครับครับก่อนเลยครับ นี่ก็ <coughs> อันนี้ก็บาท50
อันนี้ บาท50 ซื้อ
ครับ
ใกล้กับกรมประมงในสุรินทร์
อืม
หลังกรมประมง
ครับ เราขายได้เป็นถุงเลยใช่ไหม
ครับผมไป ซื้อมา
ครับ
ตัวละบาท50
ทีนี้มาดูการดูแล พี่มีวิธีการดูแลแบบไหนพอเอามาเนี่ย หลังจากที่เอามาเพาะเลี้ยงเนี่ยเรามีวิธี การดูแลที่เคยจากประสบการณ์นะ
ครับก็ ข้อสำคัญ ต้องคลุมด้วยเพราะว่า
ครับ
กบตัวเล็กนี่มันพวกสัตว์พวกอะไรนี่มันจะชอบมาจิกกิน
โอ้
ต้องดูแลต้องสนใจหน่อย
ที่คลุมก็คือข้างบนใช่ไหม
ครับ ข้างบนไม่ให้นกมัน
นี่ข้างบน
มาใกล้
อ๋อก็จะมีนก
ครับครับนกแล้วก็งู
มา ครับ
งูนี่สำคัญที่สุดเลยครับต้องดูแลอย่างดี
แสดงว่าก็ที่ คลุมที่กั้นเอาไว้ด้านข้างนะฮะ
ครับ กัน
ขาด้านข้างก็กันพวกงูพวก
งูอะไรด้วยนะ
ครับ
กันกบ
ครับ
ไปที่อื่นด้วยอย่างนี้ครับก็วางแผนว่าจะลงปูนา ด้วย
ปูนานี่ก็
ครับ จะขั้นแล้วก็กบต่างหากปูนาต่างหาก
คือปล่อย ปูนานี่ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
อ๋อแล้วเวลาเราจะไป เก็บก็คือไปเอา ตัวมันก็คือต้องมาขุดเลือดอะไร
ไม่ต้องขุดเลยเพราะว่า
มันจะออกมาใช่ไหม
เราจะเอาพวกนี้แหละทำเป็นที่หลบกำบังให้มัน
อ๋อ
หลบกำบังให้เขา ก็ปูนี่เขาชอบหาที่กำบังใช่ไหม
ครับ
หาที่กำบังเขาขุดรู ไปเขาก็ต้องหาที่กำบังแต่เราเปลี่ยนมาทำพวกนี้
อืม
ให้เขา
ครับ
เพื่อให้เขาอยู่เป็นเกาะกำบัง
ครับ ทีนี้ปูนานี่เราจะไปเอาเป็นลักษณะของมาเป็นพันธุ์ยังไงฮะ
ปูนานี่ก็บอกหลายๆคนว่าถ้าใครได้ปูก็เอามาขายให้
อ๋อ ครับ
ผมจะซื้อมาเลี้ยง
ครับ
ซื้อมาเก็บไว้ แต่ตอนนี้มันแล้งนะก็หาปูยังไม่ได้
ก็เผื่อใครที่ต้องการ ที่จะเอาปูมาขายก็สามารถที่จะเอามาขายตอนนี้ได้เลย
ครับ ได้ครับผมรับซื้อ
อ๋อนี่ก็ ครับรับซื้อตัวยังไงฮะคิดราคา
ก็ ยังไม่ทราบราคาดี ถ้าทางใครที่มีปูก็เสนอราคามาว่าตัวเท่าไหร่ตัวละบาท2 บาทหรือตัวเท่าไหร่
เห็นปกติเขาขายเมื่อก่อนเนี่ยก็ขายตัวละบาทแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า
ครับ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
ครับ แต่ก็คือว่าเรา ปกติก็รับซื้อตัวละบาทก็ได้นะ
ครับผมตัวละบาท
ครับตัวละบาทอันนี้ใครสนใจก็
ครับ ครับ
สามารถนำมาขายได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร
ครับ
ด้านล่างให้นะครับสำหรับ
ครับผม
พี่น้องที่ได้ชมไปแล้ว หรือต่อราคามาก็
ครับ
ก็ว่ากันไปนะ
ก็ว่ากันไปครับ
ครับอันนี้ก็โครงการที่จะเริ่มก็คือปูนา
ครับปูนา
ครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ
แล้วก็พืชผักสวนครัว ต่างๆ
อันนี้
พวก
นี่บ่อนี้ประมาณกี่ตัวครับ
บ่อนี้200 ตัวครับ
200ตัวเนี่ยคือเอามาลงใหม่เลยใช่ไหม
ก็เอามาลงใหม่เลย200 ตัว
เนี่ยตัวขนาดนี้นะ
ครับตัวละบาท50 200 ตัว
ตัวขนาดนี้นะ
ครับ
นี่ ตัว
ก็
บางตัวก็ใหญ่
บางตัวก็ใหญ่ แล้วก็อาหารเรื่องอาหารนี้ผมให้3 เวลาเลย
โอ้
ตัวเขายังเล็ก
อาหารนี้ก็ใช้หัวอาหารทั่วไปฮะ
ใช้หัวอาหารทั่วไปอาหารปลาดุกเรานี่แหละแต่อาหารเล็ก
อาหารปลาดุก
ครับผม
มันก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ครับ วันหนึ่งเราจะให้ประมาณสักกี่
ให้เขา ไม่เยอะหรอกคือจะให้เขาเยอะเลยไม่ได้
ครับ
กลัวเขากินเยอะเกินไปแล้วท้องอืด
ครับ
ทำให้เขาไม่สบาย
ครับ
ให้เขาพอประมาณ
ปกติเนี่ย เรา เห็นว่าก่อนที่จะให้ว่าไปแช่นะให้
ครับปกติแล้วจะแช่
แช่แล้วก็ให้
ครับผมแช่เพราะถ้าแช่มันจะดีเพราะว่าแช่แล้ว
ครับ
อ่า เมล็ดมัน
มันไปพองที่ตัว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ครับที่ตัว
ที่ตัวกบ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มาเยี่ยมชมนะครับ ถือว่าเป็น หนึ่ง ของเกษตรกร นะครับก็รู้จักกันดีในนามโชคชัยโชครัก
ครับผม
ซึ่งท่านก็เป็นนักร้องกันตรึมด้วย
ครับผม
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรด้านล่างท่านใดสนใจในเรื่องของการเกษตรหรือจะเอาปูมาขาย
ครับ ครับ
หรือจะติดต่อกันตรึมเนี่ยก็สามารถ
อ่า
โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพี่บัวนะฮะ
ครับผม ครับผม
คุณโชคชัยโชครัก
ครับ
เป็นอย่างสูงนะที่ได้เกียรติ
ครับผม
กับทางรายการเพจชุมชนข่าวศินรินทร์ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับผม
ขอบคุณครับ